ในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ค่ะ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็พื้นที่ใกล้เคียง เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาที่ส่งผลกระทบกับโรงพยาบาลและบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้างค่ะ รวมทั้งการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ เนื่องจากว่ายาประจำตัวเอกสารใบนัดหรือสมุดประจำตัวของผู้ป่วยเนี่ยสูญหายไปกับน้ำหมดแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดความกังวลในการดูแลรักษาต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจากการที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะ MOU กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลทางการแพทย์ค่ะ ระหว่างโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะทำให้ในยามวิกฤตที่ประชาชนเนี่ยจะต้องหนีน้ำออกมาตัวเปล่านะต้องเมื่อเข้ารับบริการทางการแพทย์ข้อมูลผู้ป่วยจะยังคงอยู่แล้วก็พร้อมใช้งานด้วยนะคะทีมแพทย์ก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลผู้ป่วยได้โดยใช้ระบบบันทึกสุขภาพส่วนบุคคลฉุกเฉินหรือว่า PHR Emergency ค่ะเป็นเครื่องมือหลักในการที่จะประสานงานดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์สาธารณภัยใหญ่นะคะช่วยที่จะลดความเสี่ยงจากการขาดยาแล้วก็ลดความคลาดเคลื่อนทางยาได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะเพราะว่าสามารถที่จะตรวจสอบประวัติการแพ้ยาแล้วก็ยาที่ใช้อยู่ได้อย่างถูกต้องจากแหล่งข้อมูลที่ครอบคลุมค่ะโดยนายพัฒนากล่าวว่าการเชื่อมโยงไร้รอยต่อสู่หน่วยบริการใกล้บ้านด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์กับเครือข่ายบริการสุขภาพจังหวัดสงขลาค่ะจะทำให้ผู้ป่วยที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะสามารถที่จะเข้ารับบริการหรือรับยาในหน่วยบริการเครือข่ายใกล้จุดที่อยู่ได้ทันทีเลยทีเดียวนะคะถือว่าการทำ MOU ถูกนำมาขยายผลสู่การปฏิบัติการจริงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามีคุณค่ามหาศาลในยามวิกฤตนะคะนี่ก็คือการยกระดับบริการสุขภาพนะคะในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างแท้จริงสามารถเรียกได้ว่าสงขลาโมเดลและก็สอดรับกับนโยบายหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีอย่างเป็นรูปธรรมค่ะด้านนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าความร่วมมือที่ก้าวข้ามขีดจำกัดระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ผ่านการใช้ระบบ PHR Emergency เนี่ยถือว่าเป็นการบูรณาการข้อมูลดิจิทัลนะคะที่สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะคะความมั่นคงทางสุขภาพให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริงนะโดยเฉพาะในยามวิกฤตนะว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนา Digital Health Ecosystem ของประเทศนะคะซึ่งการจัดการปัญหาเฉพาะหน้าที่ทันสถานการณ์เป็นจุดเด่นที่สุดนะโดยระบบเนี่ยทำหน้าที่เสมือนระเบียนประวัติสุขภาพเคลื่อนที่นะคะแพทย์และเภสัชกรเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบประวัติการรักษาแล้วก็รายชื่อยาเดิมที่รับประทานอยู่ผ่านระบบได้ทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมทำให้สามารถที่จะสั่งจ่ายยาชุดใหม่ทดแทนยาที่สูญหายได้อย่างถูกต้องรวดเร็วนะทั้งนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังเร่งรัดพัฒนาความสมบูรณ์ของการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพนะคะกับหน่วยงานนอกสังกัดเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นระบบหมอกทมของโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะคณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลในสังกัดมหาวิทยาลัยรวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนนะคะเพื่อที่จะให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลสุขภาพที่เชื่อมต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อภายใต้มาตรการมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ธรรมาภิบาลข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะรองรับการดูแลประชาชนได้อย่างต่อเนื่องและก็มีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์นะคะด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิติพงษ์เรียบร้อยนะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์มอ.ก็กล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมกระทบถึงเอกสารใบนัดหรือว่าสมุดประจำตัวของผู้ป่วยนะซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจของการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังระบบสารสนเทศดิจิทัลที่ทีมเชี่ยวชาญด้านวิทยาการข้อมูลทางการแพทย์มอ.ได้มีการพัฒนาขึ้นนะคะร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ทำหน้าที่เสมือนเป็นฐานข้อมูลฉุกเฉินค่ะทำให้ผู้ป่วยที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะเข้ารับบริการหรือรับยาที่หน่วยบริการเครือข่ายใกล้จุดที่อยู่ได้ทันทีเลยค่ะ